กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง แต่เช้าแต่เสียวเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากำลังสิย่างไปไสเนาะกับแม่น้องอาเนยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เฮาจะว่าสิเอากล้วยน้ำว้าไปให้ยายพี่น้องเอ้ยซื้อมาเมื่อวานเนี่ยงามงาม ไปพอมื้อนี่มันแบบว่ามันซ้ำอะนะพี่น้องแบบว่ามันสุกโพด
มันทุก ทุกโพด
แบบกำลังหวานพอดีเนาะซ้ำนี่นะแต่เฮาก็ยังมักกินแบบซ้ำๆ
แม่ แม่
เอากล้วยน้ำว้าไปให้ยายพี่น้องเอ้ย พอได้เพิ่นกินกับข้าว บรรยากาศยามเช้าก็สิดีๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยหากลมยังบ่มีดอกแต่ว่าเย็นสบาย
ไปบ่
เย็นสบายดี
ไปบ่
จะเพิ่นชวนกันไปไสเนาะ
บ่เขาเสียไปช่วยจักหน่อย
อ้าวดุย ข้าวสวย
บ่
สวย
ทำยังไงลง สวย
ไปหยังไปหายังเอ้ย เออไปหาเลาะหน่อไม้แต่เช้าแต่เช้าแต่ พี่น้อง นี่แล้วจังเอิ้นว่าอาหารฮิตนะพี่น้องเอ้ย ไผก็กินไผก็กิน
ไม่
กินเกือบคู่มื้อ แกงซุ่มแซวเพราะว่าแซ่บ เบิด
อาหารน่ะ
มื้อใหม่ไปหาอีก
อาหารประจำวันรักคือหน่อไม้
<laughs> แม่น
โอ้งัวทองตายายนะ
งัวสองตายายกะอ้วนพี่ขึ้นเลย <laughs>
เลี้ยงก็ยังออกแต่นมแม่สิได้ ใหญ่กว่าแม่
มันก็ยังใหญ่เนาะ ทุกสายเราเอานมให้กิน
แล้วไปหาดึงหญ้าตัวให้นานมามันกิน ใหญ่เลยเด้ ตัวแม่
มันก็งามอยู่ได้นี่ โอ้พี่น้อง บ่ว่าที่เฮาบอกเพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นสิพังความเฮาเมื่อวานนี่ เฮาให้เพิ่นไปดังไฟอยู่หลังบ้าน บอกจำๆมื้อนี้ไปดังไฟอยู่หลังบ้านเลยพี่น้อง
ตะกี้เพิ่นดังอยู่ที่บ่อ่าน
แม่น
นี่
เพิ่นบอกฟังความเลยพี่น้อง แต่ความมันนั่นเก็บอิฐเก็บอันหยังเรียบร้อยไปกองไว้ทางพุ่นแล้วนี่นะ เพิ่นเริ่มทำความสะอาดแล้วเพิ่นก็บ่ว่างเลยเนาะพี่น้องบัดเพิ่นว่างเพิ่นก็ทำเนาะ
บัดออกมา
แม่เพิ่นไปเอาไปปลูกมันหากับเขามา พี่น้องต้องเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่างเพิ่นก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดส่ำเพิ่นเฮ็ดได้แล้วคนแก่เนาะ เพิ่นนั่นแม่นอยู่ดอกว่าคนแก่บางคนสะอาดสะอ้างแต่ว่าลูกเต้าเพิ่นซอย อันนี้บัดเพิ่นบัด เจ็บๆป่วยๆโซๆบัด
ตามภาษา
ไปป่วยอยู่เนาะบัดตามภาษาเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็ไหว้ส่ำเพิ่นไหว้ได้จักสะอาดส่ำใดเพิ่นก็ บ่ฮู้สะอาดพี่น้องอาจสิแบบ เกลี้ยงกว่างกว่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ไว้ส่ำเพิ่นไว้ได้เนาะ
น้องเถา
ก็ต้องเข้าใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ น้องนัดก็เข้าใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็เข้าใจอัน FC ทุกท่านเพื่อแบบว่า บำอันเป็นห่วงยายเนาะ ย้านเพิ่นเจ็บเพิ่นไข้อยากให้สะอาดสะอ้างหั้นนะเฮาก็เข้าใจเนาะเข้าใจแล้วเฮาก็บอกตามพี่น้องว่า ให้ยายทำความสะอาดให้เด้อจังซั่นจังซี้เฮาก็ บอกยายเพิ่นก็โอ้ยาย ดีดีดีมื้อนี้เอาไปดังไฟอยู่หลังบ้านดีแล้ว
ยายมาพี่ยาย
ดีแล้ว คอยเก็บคอยไว้ไปเด้อ ว่างๆก็เก็บไว้ให้เป็นระเบียบ ท่านผู้ชมเพิ่นเป็นห่วงย้านยายเจ็บยายป่วยอีก
แม่น
ย้านยายเจ็บยายป่วยเพิ่นก็เป็นห่วง เอามากล้วยมาให้ยายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มากล้วยมาให้ยาย
ยายมากล้วย กินกับข้าว
เพิ่นว่ากินมะกล้วยน้ำว้าอาจสิแบบเซาเจ็บกระเพาะหั้นนะสิไข้สิดีหั้นนะมันบ่พิษ
แม่น
เบิดแล้วเบิดแล้ว
บ่ได้เจ็บแล้วบ่
ไข้แน่ไข้แน่
ไข้แน่ก็กินกล้วยกับข้าวนำ
ก็ต้องกินของแข็ง
แล้วก็กินนั่นลิ้นน้ำกล้วยนี่ ไว้กินเจ้าหั้นแล้ว เพิ่นว่า
เบิดแล้วเบิดแล้วว่ะ
ยานะ
อืม
ยาเบิดแหละ
เบิดแล้วก็แบบว่า คลำอาหาร
อืม
คลำอาหารเอา หรือว่าไปยื่นเอาอยู่บ้านน้องเคียนนี่ก็ได้นี่บ้านน้องเคียนนี่ถ้าเพิ่นเทื่อเพิ่นมีแม่หมันน่ะ ลองให้ตาไปยื่นเอา
แพงเด้อแม่หมันน่ะแพงได
แพงแล้วเนาะ
แพง
อยู่ในใกล้วัดแพงพี่น้องเอ้ย
เงินบ่พอดอกขนาดน่ะส่ำใดส่ำหนึ่งน่ะแพงได
ระดับ
ยา
เกือบพันไปเลย อันในนี้นะ
ยาลายบ่ที่เราเอามา
ไว้หลายเติบ
ลายมัน2,000ถูกบ่
หลายเติบได้ในนี่นะแพงอะลีแต่ว่าเฮาพายายไปไกลแถมอยู่ในไกลๆเพิ่นว่าบ่มีแบบว่าเอ็กโกเนาะ
อืม
<coughs> เมื่อพาไปน่ะก็เลยพาไปไกลแน่แล้วก็ ที่ถือกว่ากันหั้นนะแต่คันถือเข้าแล้วนี่พี่น้องก็ยังว่าเบิดเป็นพันเกือบ 2,000อยู่นี่แฮงบ่เว้าแหละ
แม่นๆแพง
แต่ว่าอัน บ่ไปยื่นเอาก็ กินคลำเอา
อืม
บ่กินของเผ็ดของเค็ม บ่กินของดอง
บ่มี บ่มีเนาะ
ห้ามกินของดองเลย
บ่มีอ่ะ
ให้กินนี่แหละมะกล้วยกับข้าวนี่แหละ แล้วก็กินของจืดๆเอา เป็นไข่เป็นหยังหั่นแหละ เบิดแล้วบ่ของกินน่ะไข่หยังน่ะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วคือว่าแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปหาแนวอยู่แนวกินพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ไปหาหยัง
มันก็กินของที่เอาให้เพิ่น
ผู้เฒ่าเนาะกินแต่ของที่เอาให้หั้นแหละ
อืม
เออตาเฮ็ดหยังก่อนนะพากันเฮ็ดหยังอยู่หลังบ้านน่ะ ทำความสะอาดบ่ว่างๆให้เก็บเรียบร้อยเด้อทางในเด้อ
ยาย ว่างอย่าเก็บขยมขยะอย่างจุหน่อยเด้อยาย นี่เศษแบบนี้นะแต่มันจะสะอาดตาเวลาฝนตกมาจังสิบ่เป็นตาขี้เดียด
แม่น ท่านผู้ชมเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นเป็นห่วงย้านยายสุขภาพบ่แข็งแรง
คอยเฮ็ดคอยทำไป
ย้านยายบ่สบาย ยายเมื่อยยายก็พักบอกน้องเสิร์ชเฮ็ดก็ได้เด้อ ซอยกันนั่นแหละ
บอกน้องเสือเฮ็ดก็ได้
คือว่าแล้วปลูกมันเพิ่นก็ปลูกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แม่นปลูกเรียบร้อย เพิ่นไวบ่พี่น้องมันสามสอบมื้อน่ะปลูก มื้อเดียวเลยเนาะ
สอง สองอันสองอัน
สองสอบ
อืม แล้วแล้ว
แล้วแล้วไปยัง
โอ้กูเบิ่ง เก็บไปเด้อยายหมอตัวนี้
ดีแล้วนี่ เออดีแล้วจักหน่อยหน้าบ้านจังสิได้งามบ่ดังไผใส่ทางหน้า เพิ่นเว้าจำๆเฮาก็บอกจำๆพี่น้องเพิ่นก็ เฮ็ดตามเรียบร้อย บ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นก็สิเริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นแหละเพิ่นก็บ่ว่างเนาะ เอาไว้หลังตู้เด้อยายอย่าใส่ตู้เย็นได้ ไว้หลังตู้เย็นนี่ก็ได้ เอาไว้กินเจ้าแหละ ซื้อมาเมื่อวานนี่นะงาม
เนี่ย
กล้วยนะ บัดพอมามื้อนี้แหละมันซ้ำหั้นนะแบบมันสุกหั้นนะ
อืม
เออเฮาว่า เมื่อวานนี่งามอีหลี
นั่นไหน
เออเพิ่นมาดังอยู่นอกแล้วพี่น้อง
อืม
แม่น้องอเนยไปหามซอยพี่น้อง เสียไว้แนวใดอะน่ะ
วันนี้เนี่ยนะ
เออเอามา
เสียมาพี่บ่ เพิ่นสิหามตู้มาไว้ น้องเสือก็ขยันขันแข็ง ซอยตา เพิ่นมาดังไฟอยู่นอกแล้ว เออ ให้มาแล้วก็ยาย ขุดสองหลักก็ได้แบบว่ามุงอะนะมุงบ่ดังไฟอะนะ
อืม
ขอเฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นแหละอันนี้ถ้วยชามเพิ่นก็งุม เรียบร้อยพี่น้องล้างเรียบร้อยงุมเนาะ ถ้าได้เนาะบัดนี้สิเอาตู้ขึ้นเข้าในเรือนพี่น้อง
ค่อยๆเด้อเถิด
อืม
ตับเจนั่นที่หัน
โอ้มีแต่คนเก่งๆ
แดงก็
แม่น้องอาเนย อันเอาตู้เข้าซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เท้าต้องตูดอวดต้องมือเท้า อวดต้องมือ
เจ็บตังวิธี
โอ้
โอ้ยบุวิดบุวิด
ถูกมาดึงมันตีมันมา
ดึงตีนเตอะน้อง
เพิ่นยังสิเอาตู้เข้าในเฮือนพี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนพี่น้องสบายดี